สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ รีวิวไปเรื่อยคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวเจ้าฟิกเกอร์ตัวนี้กันเลยนะฮะ โมโมะจากเรื่อง To Love-Ru นั่นเองนะฮะ ก็ของเพิ่งมาส่งเมื่อเช้านี้เลยนะฮะ ยังอยู่ในแผ่นกันกระแทกอยู่เลยนะ ก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะแปะ อ่าเพจที่ผมไปซื้อมาให้นะฮะ ใครสนใจก็ไปซื้อกันได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะเจ้าตัวกันกระแทกออกเลยดีกว่า มา โอเคครับ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ หน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นงานจีนนะ ไม่ใช่งานแท้นะ แต่ว่าเป็นงานจีนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเกรด
Okay.
A นะ ก็คือพวกการลงสี การไล่เฉดสีแล้วก็คุณภาพเนี่ยจะค่อนข้างดีนะ ถึงแม้มันจะเทียบเท่ากับงานแท้ไม่ได้ แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับงานจีนนะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันเลยดีกว่านะ นี่ก็คือด้านหน้านะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ด้านข้าง อ่า ด้านหลังก็ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นตัวใสๆให้เรามองเห็นข้างใน ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวฟิกเกอร์ข้างในนะ ในหลายๆมุมนะ ด้านบนก็เป็นชื่อนะ ไม่มีอะไร ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า เนาะ อ่า มาดูกันว่าตัวข้างในจะเป็นยังไงโอเค เผื่อบางคนสงสัยนะว่าทำไมกล่องมันดูยับยับงองออย่างนี้ มันคือคุณภาพมันไม่ดีเหรอ หรืออะไรยังไง อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ในเรื่องของการขนส่งเนี่ย เขาจะไม่ได้ส่งมาเป็นกล่องๆ แต่เขาจะแยกฟิกไปอยู่อีกส่วนหนึ่ง ตัวบล็อกข้างในเนี่ยอยู่อีกส่วนหนึ่ง กล่องก็อยู่อีกส่วนหนึ่งพอของมาถึงที่ร้านเนี่ย เขาก็จะเอามาแพ็คใส่กล่องอีกทีหนึ่งนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นกล่องตัวบล็อกข้างในเนี่ยมันอาจจะแบบดูบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวยับยับไปหน่อยก็เป็นเพราะการขนส่งแล้วก็การแพ็คมาตั้งแต่ต้นทางนะ ไม่ใช่ว่าทางร้านเขาส่งไม่ดีหรือว่าแพ็คของไม่ดีนะ มันเป็นมาจากต้นทางระหว่างการขนส่งนะ เข้าใจตรงกันเนาะ ผมก็ไม่รู้นะว่าจริงไม่จริงแต่ผมเหมือนผมเคยอ่านมาเขาว่ามาอย่างเงี้ย
Okay.
<laughs> ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะโอเค มาดูตัวข้างในกัน มา โอเคครับก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวข้างในจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็เป็นโมโมะในชุดอ่า Darkness นั่นเองนะสำหรับตัวนี้นะครับสเกลอยู่ที่ หนึ่งต่อหก นั่นเองนะมีน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัมนั่นเองนะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำหนักของตัวฟิกอย่างเดียวหรือว่ารวมตัวกล่องด้วยนะอันนี้ไม่แน่ใจนะต้องบอกไว้ก่อนโดยฟิกเกอร์ตัวนี้มีความสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ยเนี่ยมาวัดกันให้ดูแบบจะๆเลยนะ
Okay.
ประมาณ สิบสอง เซนนะความสูงนะส่วนความยาวเนี่ย ประมาณยี่สิบสองเซนนะตั้งแต่ปลายนิ้วโป้งนี่เลยนะถึงปลายชายผ้าตรงนี้นะประมาณยี่สิบสองเซนเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันเลยดีกว่าว่ารายละเอียด detail ของเขาเนี่ยมันจะเนี้ยบ ประมาณไหนนะ อย่างแรกนะตำหนิอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะก็คือตรงนี้เลยนะถ้าดูดีๆมันจะมีรอยขีดดำๆอยู่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเป็นเส้นดำๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการลงสีที่แบบอาจจะไม่ค่อยเก็บงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ส่วนตรงอื่นเนี่ยอืม อ่าตรงหลัง ตรงหลังมีรอยขีดข่วนนะเหมือนเป็นรอยเหมือน ประมาณแบบแบบ เป็นรอยเหมือนกับ ยังไงอ่ะเหมือนเราเอาเล็บจิกที่เนื้อของเราอ่ะมันจะเป็นรอยเหมือนคล้ายๆเหมือนเล็บจิกหรือรอยเป็นเส้นๆเหมือนรอยขีดประมาณนั้นน่ะนะ แล้วก็มีรอยแบบจุดดำๆเล็กๆน้อยๆนะอ่าตรงนี้อีกเนี่ยเนี่ยด้านหลังเนี่ยเห็นไหม มันจะมีรอยดำๆอยู่ข้างหลังเนี่ยไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ เป็นรอยเล็กๆอ่ะในกล้องไม่รู้จะเห็นไหมนะเพราะว่ามันค่อนข้างเล็กนะ อีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือ ตรงนี้เลย ตรงบริเวณเส้นผมนะยังมีตำหนิเล็กๆน้อยๆอยู่นะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ส่วนการไล่เฉดสีเนี่ย อืมผมไม่รู้ว่างานแท้ เฉดสีของส่วนผมเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะแต่ดู สำหรับตัวนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าสีมันดูเหมือนแบบเป็นรอยด่างอะ่ะคือตรงนี้เข้มตรงนี้อ่อนแล้วตรงนี้อ่อนตรงนี้เข้มเห็นไหมมันจะตัดกันอ่อนเข้มอ่อนเข้ม ผมเลยรู้สึกว่ามันดูแบบขัดขัดตาไปนิดนึงนะก็ไม่รู้ว่างานแท้มันเขาไล่ประมาณนี้หรือเปล่านะแต่ว่า อืมแต่ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบที่มันเป็นเหมือน รอยที่มันตัดกันอะ <laughs> มันดูมันดูไม่ค่อย เนียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะไอ้ตรงส่วนผมที่มันตัดกันเนี่ย นะ แต่ก็ไม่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 อะไรมากนะก็ถือว่าโอเคนะ ด้านหลังก็ ด้านหลังก็สวยนะขัดใจด้านหน้า ขัดใจด้านหน้าที่มันตัดกันเนี่ยแหละอ่อนเข้มอ่อนเข้มนะไม่รู้ว่างานแท้เนี่ยสีเขาจะไล่แบบนี้ป่ะนะเดี๋ยวผมถ้าผมหารูปเจอนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะขึ้นรูปเทียบกันเลยว่าเป็นยังไงนะ อ่าตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ตรง ตรงนี้ตรงนี้ตรงเนินนมเนี่ยเนินอกเนี่ยนะมันจะมีรอยเป็นเส้นดำๆเป็นคราบเป็นคราบดำๆตรงตรงเส้นตรงเนี้ยนะค่อนข้าง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่ว่า ก็มองเห็นอยู่แต่ในกล้องในกล้องไม่น่าเห็นมั้งนะตรงเนี้ย เป็นคราบดำๆนะ ส่วนตรงอื่น ตรงชายผ้าเนี่ยการไล่เฉดสีก็ ถือว่าทำออกมาค่อนข้างดีนะ มันจะออกเป็นสีออกดำๆแล้วก็มีสีม่วงเข้มๆแจมออกมานิดๆนิดๆนะ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่มันจะมีสีม่วงๆแจมออกมานิดๆนะ แล้วก็ส่วนของหางหางตรงนี้มันจะเป็นแบบยืดหยุ่นนะขยับได้นะเนี่ยขยับได้ นะแต่เราอย่าไปขยับมันเยอะเลยนะเดี๋ยวมันจะเสียรูปเสียทรงนะ ตรงหางก็มีการไล่เฉดสีนะเป็นสีออก เขาเรียกอะไรสีเลือดเลือดเลือดหมูเหรอใช่ไหม ตัดกับสีดำนะ ตำหนิหลักๆที่เห็นก็จะเป็นประมาณนี้นะเท่าที่ดู อ่าเจออีกจุดหนึ่งละ ตำหนินะตรงส่วนของหางตรงนี้นะอีกจุดหนึ่งจะมี เป็นรอยเหมือนคราบกาวที่เขาแบบ อาจจะแบบใช้ติดชิ้นส่วนเข้าด้วยกันนะเป็น คราบกาวเล็กๆนะก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะอ่าตรงนี้เส้นดำๆตรงนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนการแบบ เอ่อลงสีเลอะนิดหน่อยนะ แต่มันก็นิดหน่อยนะไม่เยอะมากนะ ตรงนี้ คืออะไรเนี่ยเพิ่งเห็น ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม มันจะมีรอยเหมือนเล็บจิกอะเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยหลุมเหมือนเล็บจิกอะ น่าจะเป็นตำหนิละมั้งนะเพราะว่า คือถ้ามันเป็น ผ้ามันก็คงจะเป็นรอยเนียนๆแบบนี้ใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นเหมือนรอยจิกลงไปในเนื้องานอะเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เออน่าจะเป็นตำหนิแต่ไม่น่าเป็นไรนะตรงนี้เพราะว่าเวลาเราตั้งโชว์มันจะอยู่ด้านล่างมันจะไม่เห็นอยู่แล้วเนาะ โอเคครับเท่าที่ดูเนี่ยตำหนิคร่าวๆก็จะเป็นประมาณที่ผมบอกไปนั่นแหละนะก็คือพวกคราบดำๆการไล่เฉดสีของผมที่ไม่รู้ว่า งานแท้มันเป็นประมาณนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะแต่ว่าผมมันแต่ว่าสำหรับผมมันรู้สึกขัดตานิดๆแต่นะ <laughs> ก็หลักๆก็จะเป็นพวก คราบเปื้อนคราบดำตามเส้นตามขอบพวกนี้นะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นจุดเล็กๆที่ ไม่ได้เด่นชัดหรือชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้มากก็ ไม่เป็นไรก็สามารถซื้อมาเก็บสะสมได้ โอเคครับสรุปว่า โมโมตัวนี้นะฮะคะแนนเต็มสิบเนี่ยผมให้ อ่าสัก แปดละกันนะแปดเต็มสิบเพราะว่ามันยังมีตำหนิเล็กๆน้อยๆเช่นคราบดำการลงสีที่อาจจะแบบ เปื้อนไปบางส่วนพวกนี้นะก็ถือว่าเป็นร่องรอยที่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะเป็นรอยมันมัน มันเป็นรอยจางๆที่ไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่อ่ะก็ถือว่า ให้อภัยกันไปก็แล้วกันนะสำหรับจุดนี้เนาะแต่อย่างอื่นโดยรวมเนี่ย การไล่เฉดสีตรงส่วนอื่นการลงสีอย่างอื่นโดยรวมเนี่ยถือว่าทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะสำหรับตัวผมนะถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยอยากซื้อก็สามารถ ไปสั่งซื้อจับจองกันได้นะตัวนี้ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมได้มาในราคาประมาณ หกร้อยกว่าบาท นะหกร้อยกว่าบาทรวมค่าขนส่งแล้วก็น่าจะเกือบเกือบเจ็ดร้อยนะ
Okay.
ก็ถือว่าไม่แพงนะสำหรับงานจีนตัวนี้ในสเกลหนึ่งต่อหกนะย้ำว่าเป็นงานจีนนะย้ำว่างานจีนเข้าใจตรงกันเนาะโอเคถ้าเกิดใครสนใจอยากจะสั่งซื้อเนี่ยก็เดี๋ยวผมแปะ ชื่อร้านเอาไว้ให้ก็แล้วกันนะใครสนใจก็ตามไปซื้อที่ร้านนี้กันได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ